วันนี้เราก็จะมาทำแกงแคกันนะคะทุกคน อย่างแรกเราก็จะมาเก็บถั่วพูก่อนเนาะ อันนี้เลยจ้ะจะเป็นดอกไม้ช่อแรกนะคะที่เราได้กันมา นี่ดอกไม้เหลืองอร่ามช่อแรกเลยวันนี้ก็จะมาใส่ดอกแค วันนี้นะคะน้องกบน้อยน่ารักของเราเราก็จะใส่น้องกบลงไปด้วยนะคะทุกคนกบนี้ก็ได้มาน่าจะได้มาสักหนึ่งทศวรรษแล้วทุกคนแช่ในตู้เย็นนานมากนี่เสร็จแล้วก็จะมาใส่น้ำมันจ้ะแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปอันนี้เราอะไม่เคยเห็นเขาทำหรอกปกติเวลาแม่ครัวเราทำเราก็จะไม่ค่อยได้ไปตื่นทันไปดูเนาะตัวเองอันนี้เราก็จะเออประมาณนี้แหละเราก็จะหั่นใบชะพูแล้วก็ผัดพริกแกงแล้วก็เนื้อสัตว์ที่เราจะใส่นั้นลงไปเนาะใส่น้ำลงไปปรุงรสรสดีชูรสน้ำปงน้ำปลาอะไรก็ใส่ลงไปเราจะใส่รสดีนะคะวันนี้ใส่รสดีใส่ชูรสแล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยเสร็จแล้วเราก็จะเอาผักที่เราเตรียมไว้ใส่แล้วก็จะปิดฝาหม้อไว้เพราะว่าผักมันเยอะมากทีนี้เราก็จะมาเตรียมใบชะพูมะเขือชะอมไว้แล้วก็ใส่ลูกโดดด้วยนะคะเพราะว่าสมศักดิ์นั้นชอบกินลูกโดดมากเราก็จะใส่ลงไปทีนี้พอเราก็จะไปดูในกระทะว่าพอถ้าพอมันเดือดเออมันแบบผักมันยุบลงไปแล้วเราถึงจะใส่ผักพวกนี้ลงไปนะคะแต่วันนี้น่ากินมากสีน้ำคือคล้ายคลึงกันมากเมื่อก่อนทำอ่ะสีน้ำจะเป็นสีแดงๆไม่ได้คล้ายคลึงขนาดนี้นะทุกคนแต่พอทำหลายๆครั้งมันก็จะแบบเกิดการจำและนำไปใช้กันเองนี่จ้าเสร็จแล้วจ้ะแกงแคกบถึงจะไม่ตรงสูตรแต่ก็อร่อยเหมือนกันนะจ๊ะไม่เคยตรงสูตรแล้วก็ขยันทำด้วยนะบ๊ายบาย